สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับครูแอนวันนี้นะคะวันอังคารนะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สิบห้านะคะอาชีพในฝันนะคะเราเรียนไปแล้วเรื่องชื่ออาชีพใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งกายของแต่ละอาชีพค่ะการแต่งกายของแต่ละอาชีพนะคะอ่ะมาดูกันนะคะเด็กๆการแต่งกายของแต่ละอาชีพชุดนี้เป็นชุดการแต่งกายของอาชีพคุณหมอนั่นเองนะคะอาชีพต่อไปอาชีพนางพยาบาลซึ่งคู่กับคุณหมอใช่ไหมคะค่ะก่อนที่จะไปดูการแต่งกายอาชีพอื่นๆเดี๋ยวมาดูคลิปเพื่อนๆของเราค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอนหนูชื่อเจลลี่ค่ะ
เจลลี่ค่ะ
ส่วนชื่อจริงหนูชื่อว่าเด็กหญิงกวินธิดาเพียงเสถียรวงศ์ค่ะ
ค่ะ
อาชีพในฝันหนูอ่ะ
ค่ะ
อยากเป็นหมอหมอฟันค่ะ
เป็นหมอฟันนะคะ
เพราะว่าจะได้ทำให้ฟันคนอื่นสวยๆด้วย
ค่ะเก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะต่อไปค่ะน้องอันดาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
น้องอันดานะคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาครับโตขึ้นผมอยากเป็นวิศวกรครับ
เป็นวิศวกรเนาะ
จะได้ก่อสร้างบ้าน
ครับเป็นวิศวกรสร้างบ้านมาสร้างให้ครูแอนด้วยนะครับต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชวัฒน์ปาชื่อน้องเต้เต้คร
ครั
บั
บ
พัชวัฒน์ปารุ่นละวันนี้ได้หาเป็นตำรวจจะได้จับผู้ร้ายตอนโตตอนโตมากมากได้เป็นตำรวจจะได้จับผู้ร้าย
ครับผม ครับต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูครับผมอยากเป็นทหารครับ
ครับอ่าเด็กๆเห็นความฝันของเพื่อนๆใช่ไหมคะอาชีพในฝันของเพื่อนๆเรานะคะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอนสวัสดีครับ
เราก็ มาดูค่ะอาชีพตำรวจค่ะนี่คือชุดของอาชีพตำรวจนะคะก็จะเป็นชุดสีกากีใช่ไหมคะอ่าก่อนที่จะไปเรียนรู้อาชีพอื่นๆมาดูกันค่ะคำคล้องจองอาชีพนะคะคุณหมอรักษาผู้ป่วยพูดตามครูแอนค่ะอ่าตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมืองนะคะเดี๋ยวมาพูดกับครูแอนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำคล้องจองอาชีพคุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยรักปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมืองนะคะทุกอาชีพมีความสำคัญค่ะ อ่าชุดตำรวจค่ะ เด็กๆเห็นชุดตำรวจไหมคะ ชุดตำรวจก็จะมีเด็กๆที่เห็นตอนนี้มีหลายแบบ เอ๊ะครูแอนชุดไหน ทั้งหมดคือชุดตำรวจค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่ในวันนั้นๆนะคะ อย่างเช่นชุดแรกคนแรกเนี่ย ก็จะอยู่ในสำนักงานใช่ไหมคะ แต่ถ้าใส่หมวกแบบนี้เป็นตำรวจอะไรคะตำรวจจราจรหรือตำรวจปราบจราจรที่เด็กๆได้ดูในข่าวในคลิป หรือที่เด็กๆเห็นจริงในชีวิตประจำวันนะคะ ตำรวจ police ค่ะ ต่อไปชุดทหาร ชุดทหารก็จะมีสี ลายๆคล้ายๆกับป่าใช่ไหมมีสีเขียวเป็นสีเด่นๆเลยนะคะ ชุดทหารเพื่อใช้ในการอำพรางตัวเองนะคะ soldier ทหารค่ะ ต่อไปชุดคุณครู teacher teacher คุณครู คุณครูทำหน้าที่สอนนักเรียนนะคะ ชุดคุณครูก็จะเป็นชุดสีน้ำตาลนะคะ เหมือนคุณแม่เต้เต้ใช่ไหมเหมือนไหมครับ อ่า นี่นะคะ เหมือนชุดคุณครูที่เด็กๆเห็นก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นชุดครูแอน ถ้าเป็นวันปฏิบัติการครูแอนก็จะใส่ชุดสีขาว ซึ่งเป็นแบบฟอร์มของโรงเรียนของคุณครูแอนก็คือโรงเรียนมารีพิทักษ์นะคะ ค่ะ ต่อไปชุดเชฟจะเป็นสีขาวหรือสีอื่นๆ ตามแต่สถานที่นั้นกำหนดนะคะ แต่เชฟส่วนใหญ่จะสวมใส่หมวก ป้องกันไม่ให้ผมตกไปในเศษอาหารนะคะ เชฟหรือกุ๊กเป็นคนทำอาหารนะคะ ต่อไปอาชีพแม่ค้า แม่ค้า อันนี้จะเป็นแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสดนะคะ ก็จะมีอะไรคะ มีเอี้ยมสำหรับเก็บเงินใช่ไหมคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินเนี่ยที่เด็กๆเห็นเนี่ย ทำไมต้องมีเอี้ยม เพราะว่าเอาไว้เก็บเงินจะได้สะดวกในการค้าขายนะคะ ค่ะ แม่ค้านะคะ อาชีพแม่ค้า อาชีพคุณหมอ อาชีพนางพยาบาล nurse นางพยาบาลนะคะ nurse start with letter N yes start with letter N นะคะ nurse นางพยาบาล ต่อไป เด็กเห็นไหมคะ ชุดของชาวนานั่นเอง ชาวนามีหน้าอ่ามีอาชีพชาวนาเนี่ยก็คือทำปลูกข้าวให้เรารับประทานนะคะ ชาวนาทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวเองกลางแจ้งนะคะ เด็กๆ ก็จะต้องตากแดดค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีอะไรคะพิเศษขึ้นมา มีหมวกค่ะ เห็นไหมชาวนาใส่หมวกทุกคนเลย เพราะป้องกันแสงแดดค่ะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ เห็นไหมชาวนากว่าจะได้ข้าวมาให้เด็กๆรับประทานก็จะต้องตากแดดดำนาเหนื่อยอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมครูแอนก็จะบอกว่าพยายามทานข้าวให้หมด คิดถึงคนที่เขาทำนาให้เรารับประทานนะคะ นี่ค่ะ ชุดชัดๆเลย ชุดชาวนาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหมวกมีเคียวคือ เครื่องมือในการเกี่ยวข้าวเมื่อข้าวสุกแล้วใช่ไหมคะตำรวจค่ะ ต่อไปชุด คุณครู ชุด ทหารถูกต้องค่ะ ต่อไปชุดอะไรคะ ชุดพนักงานดับเพลิง ชุดวิศวกร ชุดทนายความเหมือนพี่เบลล่าใช่ไหมที่เราดูในช่องสามใช่ไหมคะ ต่อไปชุดอะไรคะ ชุดบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ นี่คือการแต่งกายของแต่ละอาชีพค่ะ ค่ะ จบไปแล้วค่ะ การแต่งกายของแต่ละอาชีพ เรามาดูคุณค่าพระวรสารวันนี้นะคะ คุณค่าพระวรสารวันนี้เรื่องความรักความกตัญญู love and attitude นะคะ ความรัก ถ้าเรารักในอาชีพนะคะ ก็จะต้องทำอาชีพนั้นด้วยความเต็มใจเต็มที่นะคะ แต่งกายเป็นคุณครูก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย เป็นตำรวจก็ต้องสวมใส่ชุดของตัวเอง อย่างครบเต็มเครื่องแบบ เด็กๆเคยเห็นไหมบางคนที่ใส่ชุดตำรวจแค่นุ่งกางเกง แล้วเสื้อเป็นสีขาว อันนั้นยังไม่เต็มเครื่องแบบ ยังไม่ภาคภูมิใจในตัวเองนะ เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเต็มเครื่องแบบ เหมือนเด็กๆเป็นนักเรียน บางคนบอกไม่ใส่เอี้ยมไปโรงเรียนหรอก อันนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ นั่นคือชุดของนักเรียน นักเรียนก็เป็นหนึ่งในอาชีพเหมือนกัน ก็คือมีหน้าที่เป็นนักเรียนแต่งชุดกายแต่งกายก็ต้องแต่งให้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูแอนก็จบการสอนในเรื่องการแต่งกายของแต่ละอาชีพแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้วันพุธนะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูจะให้เป็น live worksheet นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูใน ไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ และอยากให้เด็กทุกคนทำแล้วส่งชิ้นงานนะคะครูแอนก็จะไปตรวจดูใน Gmail ของครูแอน แล้วก็จะรู้ว่าใครส่งมาบ้างนะคะ วันนี้ครูแอนลาไปก่อนแล้วค่ะ Bye see you.